Toyota CHR Hybrid เข้าใหม่วันนี้ครับ สายประหยัดต้องไม่พลาดนะครับ ป้ายแดงราคาเป็นล้านเลยครับ วันนี้เหลือ 499,000 บาทนะครับ มือเดียวป้ายแดงประวัติ service ศูนย์ Toyota ทุกระยะนะครับ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Full LED สภาพสวยเลนส์ใสมากๆนะครับ ออปชั่นมีให้มาครบนะครับ เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้นะครับ สภาพล้อแม็กดูสวยใสเลยนะครับ เปิดดูภายในกันครับ นี่ภายในสะอาดมากๆนะครับ ปีกเบาะยังไม่มีล้มเลยนะครับ แผงประตูสภาพสวยริ้วรอยรอยขีดข่วนน้อยมากๆ รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวนะครับ รถคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำครับ มีการเก็บสีเก็บริ้วรอยตามการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ ด้านท้ายครับดีไซน์ทรงแฮชแบ็กเห็นไหมครับอเนกประสงค์มากๆ ขนของจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ และไฟท้ายดูครับดีไซน์สปอร์ตสุดๆเลยนะครับ ดูเท่โฉบเฉี่ยวนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เกือบ 20 โลลิตรเลยนะ กับเจ้า CHR Hybrid คันนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มีมาให้ครบคันนะครับ ดูพลาสติกนะครับ ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ จากพี่เจ้าของเก่าราคา 499,000 บาท ประหยัดเงินไปหูเกือบครึ่งล้านนะครับ กับจากราคาป้ายแดงนะครับ หากสนใจติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยครับ